สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในเกม CookieRun OvenBreak นะครับ ก็วันนี้ผมจะมาลองเล่น skin ใหม่นะครับของคุกกี้รสแพนเค้กนะครับ ก็ ที่จริงคุกกี้รสแพนเค้กเนี่ยมันมานานแล้วถูกไหมครับ แต่ skin ใหม่ก็มันมานานแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะมาลองเล่น skin ใหม่ดูซิว่า มันต่างจาก skin เดิมยังไงนะครับ เนี่ยครับ ถ้าเกิดใส่ skin ใหม่ของคุกกี้รสแพนเค้กเนี่ย มันจะได้คะแนนเยลลี่ลูกโอ๊กเพิ่ม 100 คะแนนนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาลองเล่นวิ่งกันสักตาหนึ่งแล้วกันนะครับ ผมขอจับคู่กับ ที่จริงอยากจับคู่กับสัตว์เลี้ยงของมันนะ แต่ผมเปลี่ยนใจละ ผมเอาเป็นน้องหมาขนปุยด้วย เพราะว่ามันจะได้ฟื้นคืนชีพนะครับ เอาตามนี้เนาะนะครับ ซึ่ง ไอ้ อะไรนะ ผมลืมไปแล้ว ก็คือ skin ใหม่ของคุกกี้แพนเค้กเนี่ย มันมีวิธีได้อยู่ 2 วิธีครับ ก็คือ ได้จากการซื้อ เนี่ยครับ ได้จากการซื้อในร้านค้า skin นะครับ ก็คือให้ใช้ลูกบาศก์เนี่ยครับ ใช้ลูกบาศก์ซื้อนะครับ หรืออีกวิธีหนึ่งคือวิธีนี้มันจะได้มาฟรีๆเลยครับ ก็คือให้เข้าไปที่เนี่ยครับ แล้วก็กิจกรรมชวนเพื่อนเล่นนะครับ นี่ครับ ก็คือรับ skin เมื่อเชิญเพื่อนใหม่หรือผู้ที่ไม่ได้เข้าเกมนานนะครับ คือต้องเชิญเพื่อน คือเหมือนก็ว่าเหมือน ให้เพื่อน add เราหรือปะหรือว่าเราต้อง add เพื่อนเนี่ยครับ คือต้องหาให้ได้2คนนะครับ ถึงจะได้ skin ใหม่ของคุกกี้แพนเค้กมาฟรีๆเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันดูที่ว่ามันจะน่ารักขนาดไหนนะครับ ผมขอวิ่งในแชมเปี้ยนลีกแล้วกันนะครับ เล่นใน Arena 5นะครับ ก็ถือว่าผมวิ่งใน Arena 5ไปเลยแล้วกัน ซึ่งผมไม่หวังคะแนนอยู่แล้วเนาะนะครับ แล้วก็วิ่งผลัดจะไม่ใช้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลย ผมชอบ skin ใหม่ดีนะ มันดูน่ารักดีอะนะครับ อันนี้ผมไม่หวังคะแนนนะครับ ผมแค่อยากจะลอง มาลองเล่น skin ใหม่นะครับ ของ คุกกี้แพนเค้กนะครับ บินแล้วครับ ผมว่าความสามารถมันก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยนะ มันเพียงแค่เพิ่มคะแนนเยลลี่ลูกโอ๊กนะครับ 100 คะแนนนะครับ โอ้ยมีอาการกระตุกเล็กน้อยครับ ด่านนี้จะยากนิดนึงเนาะ แล้วแถมเกมก็หน่วงด้วยเนี่ยอัดไปด้วยเล่นไปด้วย ฟื้นคืนชีพแล้วครับ ฟื้นให้แค่รอบเดียวนะครับ เพราะว่าความสามารถของสัตว์เลี้ยงอ่ะมันฟื้นให้แค่รอบเดียวนะครับไม่เหมือนภาคลายนะภาคเก่าอ่ะ ภาคเก่านี่มันฟื้นให้4รอบน้องหมาขนปุยอ่ะ จบแล้วครับ อ่ะก็ มาเล่นไว้เท่านี้อ่ะขอเล่นไว้เท่านี้กันเนาะสำหรับ CookieRun OvenBreak นะครับก็ถือว่าเป็น skin ที่น่ารักอยู่นะแต่ความสามารถก็ยังเหมือนเดิมนะก็คือ เวลาเกตบนหัวเต็มอ่ะมันจะล่อนบนอากาศนะครับแล้วเก็บเยลลี่ลูกโอ๊กนะครับเพราะว่า skin ใหม่อ่ะแค่ใส่ skin ใหม่มันก็แค่เพิ่ม <laughs> มันก็แค่เพิ่มคะแนนเยลลี่ลูกโอ๊ก100คะแนนเท่านั้นเองนะครับ แต่ถ้าเป็น skin ดั้งเดิมของมันอ่ะมันจะไม่มีความสามารถอะไรเลยนะครับประมาณนี้เนาะอ่ะไว้เท่านี้กันนะครับเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ